นะครับการตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับนะ ก็เราก็จะดูว่าทั้งสองจำนวนนั้นนะครับมีเลขอะไรที่หารลงตัวได้ทั้งคู่บ้างนะครับ อ่ะ บางคนเนี่ยก็จะมองว่าอ๋อก็เลขคู่นี่ก็เลขคู่เพราะฉะนั้นสองหารได้นะสองหารลงตัวตัวนี้ก็สองหารลงตัวก็เอาแม่สองตัดไปก่อนก็ได้นะครับนะอ่ะสมมติว่าถ้าตัดด้วยแม่สองนะ สมมติถ้าตัดด้วยแม่สอง เนี่ยมันก็คือความหมายก็คืออย่างนี้นะไอ้ที่บอกว่าตัดด้วยแม่สองเนี่ยก็คือหารด้วยสอง ข้างล่างก็ตัดด้วยแม่สองก็คือหารด้วยสอง นะถ้าบอกว่าตัดด้วยสี่ก็คือหารด้วยสี่นั่นเองนั่นเองนะครับ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบหารด้วยสองก็จะได้หกสิบ สองร้อยสิบหกหารด้วยสองก็จะได้หนึ่งร้อยแปด แล้วก็มองต่อไปว่า มีเลขแม่อะไรอีกที่สามารถที่จะ หารได้ลงตัวทั้งสองจำนวนนะครับเด็กๆก็จะพบว่าเอ๊ะนี่มันเลขแม่สิบสองนี่นะ นะก็ใช้แม่สิบสอง นะครับ ใช้แม่สิบสองไปหารมันนะครับ สิบสอง ห้า หกสิบใช่ไหม สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด พอมาเป็นห้าส่วนเก้าเนี่ย มันไม่มีเลขตัวไหนอีกแล้วนะครับที่สามารถหารลงตัวทั้งห้าทั้งเก้านอกจากหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเรียกว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับนะ เพราะไม่มีเลขตัวไหนอีกแล้วนะครับที่ หารลงตัวนะครับ นะทั้งห้าทั้งเก้าไม่มี เก้าเนี่ย สามหารลงแต่ว่าห้าเนี่ยเอาสามหารแล้วมันไม่ลงอ่ะ ห้าตั้งสามหารมันไม่ลงตัวนะ แม้เก้าตั้งหารด้วยสามจะลงตัวก็ตาม นะ อย่างเงี้ยเราก็จะมาเอาเอาสามมาตัดไม่ได้นะครับ หมดแล้วครับไม่มีตัวที่จะตัดเพราะฉะนั้นห้าส่วนเก้าก็จะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของมันนะครับ เอาละ อย่างในข้อที่สองครับ เห็นปุ๊บก็จะนึกออกละ โอ้ยเลขแม่เก้านี่นะอย่างเงี้ย นะสิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปดเห็นไหมเก้า สอง สิบแปด แล้วเติมศูนย์ก็ยี่สิบ งั้นเราก็จะตัดมันด้วยแม่เก้า นะจะเริ่มตัดมันด้วยแม่เก้า ตัดมันด้วยแม่เก้าคำว่าตัดด้วยแม่เก้าก็คือหารด้วยเก้านั่นแหละ หารด้วยเก้าหารทั้งเศษทั้งส่วนด้วยเก้า ข้างบนก็จะได้สิบสองข้างล่างก็จะได้ยี่สิบ แล้วก็จะมาดูต่อไปว่าสิบสองกับยี่สิบนั้นมีแม่อะไรที่ตัดมันได้ทั้งคู่เลยนะครับ นะพบว่าแม่สี่ แม่สี่ ก็ตัดมันด้วยแม่สี่ตัดมันด้วยสี่ ก็เอาสี่หาร ทั้งเศษทั้งส่วน สิบสองตั้งสี่หารก็จะได้สาม ยี่สิบตั้งสี่หารก็จะได้ห้า นะครับ สามส่วนห้าอันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับนะไม่มีจำนวนไหนตัดมันได้อีกแล้วนะครับ อ่ะ จากตรงนี้ครับ อย่างน้อยมันก็ลงด้วยห้าลงด้วยห้าลงด้วยศูนย์เนี่ยแม่ห้าจะหารได้ ดังนั้นเราก็จะเริ่มต้นตัดมันด้วยแม่ห้านะครับ หารด้วยห้านะครับสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็หารด้วยห้านะครับ คนคล่องๆก็หารในใจได้คนไม่คล่องก็โอเคก็ไปตั้งหารในกระดาษเอานะครับตรงนี้จะได้หกสิบสาม ข้างล่างจะได้เก้าสิบเก้าครับ เราก็มาดูต่อเอ๊ะหกสิบสาม เก้าสิบเก้าเนี่ยแม่อะไรตัดได้นะครับก็จะเจอว่าแม่เก้าตัดได้ครับ แม่เก้าตัดได้ ก็ตัดมันด้วยแม่เก้านะครับ คำว่าตัดด้วยแม่เก้าก็คือเอาเก้าหารเข้าไปทั้งเศษทั้งส่วนเลยนะครับ เจ็ดครั้ง สิบเอ็ดครั้งนะ เจ็ดส่วนสิบเอ็ดมาดูว่ามีใครหารมันลงตัวอีกไหมทั้งเจ็ดทั้งสิบเอ็ด ไม่มีแล้วนอกจากเลขหนึ่ง นะถ้าไม่มีจำนวนอื่นๆนอกจากเลขหนึ่งเราก็จะถือว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ เอาละต่อไปนะครับเก้าสิบหกกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อันนี้ก็คือแม่สิบสองนะครับ นะคงพอนึกออกนะ งั้นตัดด้วยสิบสองครับ ก็จะได้แปดได้สิบสองนะครับแปดกับสิบสอง แม่สี่ตัดได้ นะ ก็จะได้สองส่วนสามนะครับ อ่ะอันนี้ก็ นะสอนเรื่องเกี่ยวกับการตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำคร่าวๆนะครับนะ ใน แบบฝึกหัดนี้นะครับนะก็อยากให้เด็กๆลองทำก่อนก่อนที่จะดู นะ อ่ะโอเค